เกมใหม่ล่าสุดจากค่าย chilla's Art ที่จู่ๆก็วางจำหน่ายแบบไม่ทันตั้งตัว และรอบนี้เป็นการตามถ่ายรูปติดวิญญาณ เพื่อที่จะได้ทำการส่งวิญญาณของลูกสาวที่ตามหลอกหลอนกับเกม Cursed Digicam ภาพถ่ายติดวิญญาณกับเรื่องราวของคุณพ่อที่ถูกวิญญาณลูกสาวตามหลอกหลอน จนเขาได้ไปเจอกับวิธีส่งวิญญาณจากเว็บไซต์ปริศนาที่ต้องถ่ายรูปวิญญาณและอัปโหลดมันลงในเว็บไซต์ ซึ่งคุณพ่อจะทำมันสำเร็จหรือไม่ และความจริงของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันคืออะไร เราไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่คุณพ่อท่านหนึ่งกับการเสียชีวิตของลูกสาวที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมาเขาก็มักเจอกับวิญญาณของลูกสาวตัวเองอยู่บ่อยๆ จนเขาเริ่มทนไม่ไหว เขาจึงทำการค้นอินเทอร์เน็ต และได้เจอกับเว็บไซต์ที่จะสามารถปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่สุคติได้ ด้วยการถ่ายภาพ แถมยังสามารถรับข้อความ หรือสิ่งที่ผู้ตายอยากจะสื่อสารกลับมาได้ด้วย แต่การถ่ายรูปวิญญาณจำเป็นจะต้องใช้กล้องที่ปลุกเสกโดยคนทรงเท่านั้น ซึ่งเขาก็ได้ซื้อมันมาเป็นที่เรียบร้อย แต่เงื่อนไขของเว็บไซต์นี้ก็คือต้องใช้รูปของผู้ตายทั้งหมด 15 รูป และผู้เสียชีวิตต้องเสียชีวิตไปไม่เกิน 13 วัน เมื่อรู้เงื่อนไขทั้งหมด และสิ่งที่เขาต้องทำแล้ว เขาจึงไม่รอช้า และเดินทางไปยังสวนสาธารณะที่ลูกสาวของเขาเสียชีวิต เมื่อมาถึงก็พบว่ามันยังเป็นตอนที่ฟ้าสว่างอยู่ เขาเริ่มถ่ายรูปวิญญาณของลูกสาว โดยระหว่างนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่ามิซึกะ โดยเธอพูดเหมือนว่าเธอป่วยเป็นอะไรบางอย่าง และมีอาการปวดหัว เธออยากให้พ่อกลับมาบ้าน เนื่องจากว่าพ่อของเธอมักจะยุ่งอยู่กับงาน จนไม่ค่อยได้กลับมาเจอลูก มิซึกะจะบอกว่าพ่อของเธอชอบสวนสาธารณะแห่งนี้ แต่มันก็เป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้ว ที่เธอและพ่อไม่ได้มาสวนสาธารณะแห่งนี้ และในระหว่างการตามถ่ายรูปวิญญาณของลูกสาว ก็ยังได้มีประกาศที่เกี่ยวกับการเตือนภัย เด็กที่มาเล่นที่สวนสาธารณะแห่งนี้ ให้กลับบ้านก่อนฟ้าจะมืด เพราะได้มีการหายตัวไปของเด็กในบริเวณดังกล่าว บ่งบอกว่าสถานที่นี้หรือบริเวณโดยรอบค่อนข้างจะอันตรายสำหรับเด็ก เพราะมีใครบางคนเพ่งเล็งที่จะลักพาตัวเด็ก หรือไม่ก็เป็นฆาตกรที่ไล่ฆ่าเด็กอยู่แถวนี้ด้วย โดยที่สวนสาธารณะในช่วงเย็นจะมีรูปถ่ายวิญญาณทั้งหมด 9 รูปด้วยกัน 1. รูปเด็กสาวที่แง้มประตูในห้องน้ำ 2. รูปเด็กสาวที่ปีนประตูห้องน้ำอยู่ 3. รูปขาเด็กสาวในถ้ำข้างใต้เครื่องเล่นสำหรับปีนเขา พร้อมกับกระเป๋าสีชมพู 4. รูปเด็กสาวที่อยู่ใต้ตะแกรงกรองน้ำ 5. รูปเด็กสาวที่เกาะเด็กผู้ชายที่กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ 6. รูปมือเด็กสาวที่เกาะและขูดต้นไม้ 7. ขาของเด็กสาวที่บันไดเครื่องเล่น 8. รูปเด็กสาวที่หันหัวกลับด้านและกระโดดเข้ามาใส่หน้ากล้อง 9. รูปเหมือนเด็กร้องไห้ที่เครื่องเล่นสำหรับปีนเขา ซึ่งคุณพ่อก็ยังคงตามถ่ายรูปลูกสาวให้ครบ 15 รูป ตามที่เว็บดังกล่าวได้ระบุไว้ และในสวนสาธารณะช่วงกลางคืน จะมีรูปวิญญาณทั้งหมด 10 รูปด้วยกัน 1. รูปมือของเด็กสาวที่ยื่นออกมาจากตู้กดน้ำพร้อมกับกระเป๋าสีแดง 2. รูปเด็กสาวที่สะท้อนที่กระจก เหมือนว่าเธอกำลังมองอะไรบางอย่างที่ประตู และเมื่อคุณพ่อหันตามไป ก็พบกับชายในชุดมาสคอตหัวสุนัข 3. รูปของเด็กสาวที่สะท้อนในกระจกตู้โทรศัพท์ก่อนที่น้ำจะท่วมไปทั้งตู้ 4. รูปเด็กสาวที่กำลังจมน้ำบริเวณสไลเดอร์ 5. รูปเด็กสาวที่โผล่มาจากพื้นบริเวณชิงช้า 6. รูปเด็กสาวที่หัวหายไปบริเวณราวเหล็ก 7. รูปของมือและเท้าที่ถูกตัดไปจำนวนมากที่พอกดถ่ายแล้วรูปจะกลายเป็นเด็กสาวปริศนาที่ดูโตกว่าเด็กในรูปอื่นๆ 8. รูปมาสคอตตัวเดิมและดวงตาขนาดใหญ่ที่จ้องมองมาจากอพาร์ตเมนต์ของตัวเขาเอง 9. รูปเงาคนหัวขาดที่สะท้อนจากของเล่นรูปแพนด้า 10. รูปเด็กสาวที่กำลังติดอยู่ในที่ปีนเขา ซึ่งในระหว่างที่กำลังหารูปทั้ง 10 คุณพ่อก็จะได้เจอกับเจ้ามาสคอตโผล่มาหลอกหลอนอยู่เรื่อยๆ หลังจากถ่ายรูปครบแล้ว คุณพ่อก็ตัดสินใจกลับไปที่อพาร์ตเมนต์เขาทำการอัปโหลดรูปทั้ง 15 รูปลงไป และข้อความที่เขาได้กลับมา มันคือภาพของลูกสาวของเขาที่วิ่งหนีไปซ่อนตัวในห้องน้ำด้วยท่าทางที่หวาดกลัว แต่แล้วเมื่อเขาดูวิดีโอจบวิญญาณของลูกสาวและเด็กสาวอีกคนก็ได้โผล่มาในห้องนั่นทำให้คุณพ่อต้องตามถ่ายภาพวิญญาณในห้องโดยภายในห้องจะมีภาพถ่ายวิญญาณทั้งหมด16รูป 1. รูปของเด็กสาวที่นั่งอยู่บนโต๊ะ 2. รูปมือของเด็กสาวที่เกาะขอบระเบียงห้อง 3. รูปเท้าของเด็กสาวที่โผล่มาจากกองขยะ 4. รูปมือปริศนาที่โผล่มาจากแขนเสื้อที่แขวนไว้ 5. รูปมือที่จับประตูตู้เมื่อถ่ายภาพแล้วมันกลับกลายเป็นหน้าของเด็กสาวอีกคนจำนวนมากที่จ้องมองกลับมาที่คุณพ่อ 6. รูปหน้าของเด็กสาวที่โผล่มาจากผ้าบริเวณโต๊ะ 7. รูปเด็กสาวที่นอนขดตัวอยู่ในแอร์และมีเส้นผมบางส่วนห้อยลงมา 8. รูปเด็กสาวที่โตแล้วยืนจ้องมองอยู่ที่หน้าประตู 9. รูปเด็กสาวในเครื่องซักผ้าที่กำลังทำงานอยู่ 10. รูปเด็กสาวที่ออกมากดชักโครก 11. รูปเด็กสาวตอนโตที่แอบจ้องมองอยู่ด้านบนของประตูห้องน้ำ 12. รูปเด็กสาวไม่มีหัวที่ยืนอยู่หลังผ้าม่านภายในห้องครัว 13 รูปเด็กสาวที่ซ่อนอยู่หลังตู้เย็นเมื่อถ่ายภาพแล้วกลับกลายเป็นเด็กสาวอีกคนที่โตแล้ว 14 รูปเด็กสาวที่สะท้อนบนประตูที่ไปยังโถงทางเดินของห้อง 15 รูปเด็กสาวที่เกาะประตูห้องน้ำเมื่อถ่ายแล้วก็จะกลายเป็นเด็กสาวอีกคน 16 รูปเด็กสาวอีกคนที่ประตูอีกฝั่งเมื่อถ่ายรูปครบทั้ง 16 รูปคุณพ่อก็จะได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในห้องของลูกสาวและประตูมันก็ได้ถูกเปิดทิ้งไว้คุณพ่อเลยเดินเข้าไปดูและได้เจอกับเจ้าตัวมาสคอตโผล่มาและปิดประตูใส่เมื่อรู้ตัวอีกทีทั้งบ้านก็ไฟดับและเริ่มมีชายในชุดมาสคอตและวิญญาณเด็กสาวอีกคนพยายามเข้ามาจัดการทำให้คุณพ่อต้องใช้กล้องถ่ายรูปเพื่อไล่พวกเขาออกไปโดยในช่วงหลังๆวิญญาณเด็กสาวจะใช้เลื่อยยนต์เพื่อจะจัดการกับคุณพ่อด้วยหลังจากคุณพ่อเอาตัวรอดมาได้เขาก็ได้วิ่งหนีเข้ามาในห้องของลูกสาวที่ภายในห้องเต็มไปด้วยรูปวาดของเจ้ามาสคอตชุดนักเรียนเด็กและชุดตุ๊กตามาสคอตกับรอยเลือดจำนวนหนึ่งที่บ่งบอกว่าได้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายบางอย่างในห้องนี้และภายในห้องยังมีรูปของลูกสาวของเขาที่หน้าตาแตกต่างจากรูปประกาศและวิญญาณที่คุณพ่อตามถ่ายรูปมาตลอดประตูห้องค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆก่อนที่วิญญาณเด็กสาวอีกคนจะพุ่งเข้ามาหาคุณพ่อ จนเขาได้หมดสติไป เมื่อรู้สึกตัวอีกที คุณพ่อก็รีบเอารูปของลูกสาวตัวจริงไปอัปโหลดลงเว็บไซต์ และแน่นอนว่ามันไม่ได้ผล เพราะลูกสาวของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว แม้เว็บไซต์จะเตือนถึงการทำผิดกฎของเขา แต่วิดีโอข้อความสุดท้ายมันกลับได้ปรากฏขึ้น มันเป็นภาพของลูกสาวที่เหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่สบาย และพยายามจะโทรหาพ่อของเธอ แต่ด้วยอาการป่วยที่หนักมากทำให้เธอล้มลงไปและเสียชีวิตในที่สุด คุณพ่อที่กลับมาบ้านในเวลาต่อมา เขาก็รีบเข้ามาดูลูกสาว แต่มันก็สายไปเสียแล้ว ก่อนที่ความจริงจะเปิดเผยว่าเด็กสาวที่หายตัวไปที่สวนสาธารณะ เธอมีชื่อว่ามานามิโคดัน ซึ่งเธอไม่ใช่ลูกของเขา แต่เธอเป็นเพียงเด็กที่ถูกลักพาตัวมา โดยเขาอาจจะจับตัวเธอจากตอนที่เธอหนีเข้าไปในห้องน้ำ นั่นทำให้เราเห็นว่ารูปของเด็กคนนี้มักจะอยู่ในสภาพจมน้ำหรือมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อนที่คุณพ่อจะพามานามิมาฆาตกรรมในห้องนอนของลูกสาว และสาเหตุที่คุณพ่อทำลงไป ก็อาจจะเป็นเพราะว่าการสูญเสียลูกสาวไปเมื่อนานมาแล้ว มันยังคงทำให้เขาเสียใจ และยังมีความต้องการที่อยากได้ลูกคืนกลับมา เขาน่าจะพยายามลักพาตัวเด็กมาเป็นลูกของเขา ซึ่งแน่นอนว่าเด็กที่ถูกลักพาตัวมา ก็คงไม่ยอมง่ายๆ และพยายามคิดจะหนี จนเขาต้องลงมือฆ่า แต่ทว่าเบาะแสจากรูปถ่ายที่เจอมาทั้งหมด เช่นรูปกระเป๋าของเด็กสาวที่สวนสาธารณะที่มีถึง2ใบด้วยกัน รูปมือและเท้าจำนวนมาก พร้อมกับเด็กสาวที่ดูโต มากกว่าจะเป็นน้องมานามิ รูปเด็กสาวที่ไร้หัวจำนวนมาก และยังรวมถึงการปรากฏตัวอีกหลายครั้งของเด็กสาวอีกคนที่อยู่ในวัยโตแล้วในอพาร์ตเมนต์อาจจะบ่งบอกได้ว่าคุณพ่อไม่ได้ฆ่าเพียงมานามิเท่านั้น แต่ยังฆ่าเด็กไปมากมาย เพื่อที่จะตามหาเด็กที่จะมาเป็นลูกสาวของเขา และคุณพ่อก็คือฆาตกรในชุดมาสคอตซึ่งลูกสาวของเขาก็ชื่นชอบเจ้ามาสคอตตัวนี้เอามากๆ ส่วนการที่คุณพ่อได้เห็นตัวมาสคอตของตัวเอง มันก็อาจจะมาจากอาการที่รู้สึกผิดจนได้เห็นภาพหลอน และการฆ่าเหยื่อรายล่าสุดอย่างมานามิ มันก็ได้ทำให้คุณพ่อถูกวิญญาณตามหลอกหลอน จนเกิดเป็นความกลัว และความรู้สึกผิดต่อการกระทำของตัวเอง เขาเริ่มหาวิธีที่จะหยุดวิญญาณทั้งหมด แต่สุดท้ายวิญญาณของลูกสาวเขาเอง ที่ทนเห็นพ่อทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไป เธอจึงโทรแจ้งตำรวจ แต่คุณพ่อก็ตัดสินใจที่จะหนีความผิดทั้งหมดที่เขาเคยทำเอาไว้ เขาได้กระโดดตึกเสียชีวิต โดยที่วิญญาณของลูกสาวเขาก็กระโดดตามลงมาด้วย แต่ไม่นานหลังจากนั้นมือของมาสคอตก็ได้หยิบกล้องถ่ายรูปนั้นไป ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่เสียชีวิตวิญญาณของคุณพ่อในชุดมาสคอตตัวจริง ที่ไม่ใช่ภาพหลอนเหมือนตลอดทั้งเกมที่ผ่านมา ก็ได้เดินมาหยิบกล้องวิดีโอไป ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด ถือว่าเรื่องราวในช่วงท้ายค่อนข้างที่จะซับซ้อนและยากที่จะอธิบาย โดยการวิเคราะห์ในช่วงท้ายของผมนี้ มันก็อาจจะเป็นแง่มุมหนึ่งที่ผมได้สังเกตจากรูปถ่ายที่จะพบได้ทั้งหมดในเกม อาจจะมีความเป็นไปได้แบบอื่นๆของเนื้อเรื่องอีกทำให้การสรุปของผมก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด ซึ่งยังไงถ้าผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของเกมนี้ ก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Cursed Digicam ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ